สวัสดีครับพี่ดำอนุครับแล้วก็ผู้ชมทางบ้านครับวันนี้ผมเจชูตติ้งครับมาประจำการอยู่ด้านนอกครับเฉพาะนะครับวันนี้เรามาดูความเคลื่อนไหวของกีฬากันครับโดยเฉพาะวันนี้ครับทางท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับได้มอบเงินรางวัลนะครับแห่งความสำเร็จให้กับทัพนักกีฬาไทยครับในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 31 ที่เวียดนามครับเป็นเงินทั้งสิ้น 207 ล้านบาทด้วยกันครับ
เพราะว่าที่นี่นะคะมีมาตรการในการตรวจโควิด
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในงานเลี้ยงฉลองชัย
-19 นักกีฬารวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนนะคะต้องตรวจ ATK กันก่อนที่จะเข้ามาในตึกสันติไมตรีนะคะ
มอบเงินรางวัลและแสดงความยินดี ให้แก่ทัพนักกีฬาผู้ฝึกสอน และสมาคมกีฬา ที่ใช้คำว่าแห่งประเทศไทย
ก็เดี๋ยวเกริ่นงานพิธีการคร่าวๆวันนี้นะคะให้กับทุกท่านได้ทราบนะคะว่า
ที่เข้าร่วมทำการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 31 ที่เวียดนาม โดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
เราจะมีดนตรีสดนะคะแล้วก็รวมไปถึงการเลี้ยงอาหารนะคะ
รองนายกรัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
เป็นอาหารนานาชาตินะคะแบบบุฟเฟ่กันเลย
ดร. ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ให้นักกีฬาแล้วก็ทีมงานนะคะ ได้รับประทานกันถือว่า
คณะผู้บริหาร และนักกีฬาทีมชาติไทยชุดซีเกมส์ครั้งที่ 31 ร่วมงานเลี้ยงที่ตึกสันติไมตรี
เป็นการผ่อนคลายค่ะหลังจากที่ทุกคนนะคะกรำศึกหนักกันมาอย่างยาวนานนะคะ ก็บรรยากาศอย่างที่เห็นเลยนะคะตอนนี้นักกีฬาเนี่ยก็อยู่ในช่วงพักผ่อนอย่าง
ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมา
สบายๆนะคะ เพราะว่าก็มีการเลี้ยงอาหารนะคะมีการฟังดนตรีกันนะคะนักกีฬาหลาย
ตามที่ประเทศไทยได้ส่งนักกีฬาและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมทำการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่
ๆ คนอย่างที่เห็นนะคะ
31 ที่เวียดนามโดยสามารถทำผลงานออกมาได้เป็นอย่างดี
มีทั้งเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจค่ะนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยนะคะ
ได้รับ
ที่เขากวาดเหรียญทองมาหมดแล้วทุกรายการ
92เหรียญทอง 102 เหรียญเงิน
รวมไปถึงเจ้าบิวภูริพลบุญสอนนะคะที่เตรียมตัวจะไปแข่งขัน
และ 138 เหรียญทองแดงนั้น สำหรับการมอบรางวัลและการแสดงความยินดีให้แก่นักกีฬาในวันนี้
วิ่งเยาวชนชิงแชมป์โลกเนี่ยก็เดินทางมาด้วยนะคะพร้อมกับท่านนายกสมาคม
เป็นการมอบเงินรางวัล
แล้วก็มีสมาคมกีฬาอื่นๆนะคะ
จำนวน 39 สมาคมด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นสมาคมเซปักตะกร้อก็มีพี่ปุ้ยพรชัยเขาแก้วนะคะคนนี้เป็นตำนานเลยนะคะของทีมชาติไทย
รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 207 ล้าน 30,000 บาท โดยมีสมาคมที่ได้รับเงินรางวัลดังนี้
มีทางฝั่งของพี่ต๋องศิษย์ชอยวัฒนาผู้อบอ้อมนะคะ จาก 1เหรียญเงิน 8 เหรียญทองแดง
1. สมาคมกีฬากีฬาแห่งประเทศไทยได้รับเหรียญรางวัลจากการแข่งขันทั้งหมด
นักกีฬาผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬา ได้รับเงินรางวัลรวมเป็นเงินทั้งสิ้น
12 เหรียญทอง 11 เหรียญเงินและ 8 เหรียญทองแดง
18 ล้าน9 แสนบาทค่ะ
พร้อมทั้งได้รับเงินรางวัลรวมเป็นเงินทั้งสิ้น
ยอดเยี่ยมมากๆนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยค่ะ
18 ล้าน 9 แสนบาท 2.
ผลงาน
สมาคมกีฬากอล์ฟแห่งประเทศไทย ได้รับเหรียญรางวัลจากการแข่งขัน 2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน และ 1 เหรียญทองแดง พร้อมทั้งได้รับเงินรางวัลรวมเป็นเงินทั้งสิ้น
และต่อกันเลยนะคะสำหรับสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทยค่ะ
2,812,500 บาท 3. สมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่ง
ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมนะคะคิกบ็อกซิ่งได้ไป
แห่งประเทศไทย ได้รับเหรียญรางวัล
2เหรียญทองค่ะ
จากเกมการแข่งขัน
4 เหรียญเงิน 6 เหรียญทองแดง
2 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน
นักกีฬาผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬาได้รับเงินรางวัลรวมเป็นเงินทั้งสิ้น
และ 6 เหรียญทองแดง พร้อมทั้งได้รับเงินรางวัล รวมเป็นเงินทั้งสิ้น
2,475,000 บาทค่ะ
2,475,000 บาท 4. สมาคมกีฬาคาราเต้แห่งประเทศไทย
คิกบ็อกซิ่งนะคะก็
ได้รับเหรียญรางวัลจากเกมการแข่งขันทั้งหมด
ข่าวแล้วนะคะเป็นเทรนเนอร์เป็นโค้ชให้ด้วย
4 เหรียญเงิน กับ 5 เหรียญทองแดง พร้อมทั้งได้รับเงินรางวัล
ลำดับต่อไปครับสมาคมกีฬาคาราเต้แห่งประเทศไทยนะครับได้รับเหรียญรางวัลจากการแข่งขัน 4 เหรียญเงิน
2,535,000 บาท 5. สมาคมกีฬาคูราดแห่งประเทศไทย
5 เหรียญทองแดง
ได้รับเหรียญรางวัลจากเกมการแข่งขัน
นักกีฬาผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬาได้รับเงินรางวัล
1 เหรียญทอง
รวมเป็นเงินทั้งสิ้น
5 เหรียญเงิน
2,535,000 บาทครับ
พร้อมกับได้รับเงินรางวัลรวมทั้งสิ้น 1,237,500 บาท 6. สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยได้รับเหรียญรางวัลจากการแข่งขัน
แสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับสมาคมกีฬาคาราเต้แห่งประเทศไทยค่ะ
3 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง พร้อมได้รับเงินรางวัลทั้งสิ้น
และต่อกันที่สมาคมกีฬาคูราชแห่งประเทศไทยค่ะได้รับเหรียญรางวัลในการแข่งขัน 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน
3,037,500 บาท 7. สมาคมกีฬาดำน้ำแห่งประเทศไทย
5 เหรียญทองแดง
ได้รับเหรียญรางวัลจากเกมการแข่งขัน
นักกีฬาผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬาได้รับเงินรางวัลรวมเป็นเงินทั้งสิ้น
2 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดง พร้อมทั้งได้รับเงินรางวัลรวมเป็นเงินทั้งสิ้น
1,237,500 บาทค่ะ
2,812,500 บาท 8. สมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยได้รับเหรียญรางวัลจากเกมการแข่งขัน 6 เหรียญทอง พร้อมทั้งได้รับเงินรางวัลรวมทั้งสิ้น 19,980,000 บาท
ต่อไปนะครับสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยครับ
9. สมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย
ได้รับเหรียญรางวัลจากการแข่งขัน
ได้รับเหรียญรางวัลจากเกมการแข่งขัน
3เหรียญทอง2 เหรียญเงินและ 4เหรียญทองแดงนะครับ
5 เหรียญทอง 4เหรียญเงิน และ 3 เหรียญทองแดง
นักกีฬาผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬาได้รับเหรียญรางวัลรวมเป็นเงินทั้งสิ้น
พร้อมทั้งได้รับเงินรางวัลรวมทั้งสิ้น
3,037,500 บาทครับ
3,937,500 บาท 10. สมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยได้เหรียญรางวัลทั้งสิ้น 4 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน และ 2 เหรียญทองแดง พร้อมทั้งได้รับเงินรางวัลทั้งสิ้น
ด้วยนะคะสมาคมจักรยาน 3 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดงค่ะในกีฬาซีเกมส์ครั้งนี้นะคะ
7,312,500บาท 11. สมาคมกีฬาเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทย
และต่อกันที่สมาคมกีฬาดำน้ำแห่งประเทศไทยค่ะ
ได้รับเหรียญรางวัลจากการแข่งขัน 4 เหรียญทอง
ได้รับเหรียญรางวัลในการแข่งขันคือ 2 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดง
2 เหรียญเงิน และ 2 เหรียญทองแดง ได้รับเงินรางวัลรวมทั้งสิ้น
นักกีฬาผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬาได้รับเงินรางวัลรวมเป็นเงินทั้งสิ้น
6,300,000 บาท 12. สมาคมกีฬาบาสเกตบอลแห่งประเทศไทย
2,812,500 บาทค่ะ
ได้รับเงินรางวัลจากเกมการแข่งขันทั้งหมด 2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน พร้อมทั้งกับได้รับเงินรางวัล 408,000 34 พร้อมได้รับเงินรางวัล 4,860,000 บาท
ต่อไปนะครับสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยครับ
13. สมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทย
ได้รับเหรียญรางวัลจากการแข่งขัน
ได้เหรียญรางวัลทั้งสิ้น 1 เหรียญทองกับ
6เหรียญทอง
8 เหรียญทองแดง
นักกีฬาผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬาได้รับเงินรางวัลรวมเป็นเงินทั้งสิ้น
รวมเป็นเงินที่ได้รางวัลทั้งสิ้น
19,980,000 บาท
1,462,500 บาท 14. สมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย
ตอนนี้ทำให้แฟนกีฬาชาวไทยผิดหวังนะคะเชียร์ตะกร้อ
ได้เหรียญรางวัลจากเกมการแข่งขัน 4 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน
ได้เฮกัน 6 เหรียญทองนะคะ
ได้รับเงินรางวัลทั้งสิ้น
ยอดมากๆขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับ
9,975,000บาท
นักกีฬาผู้ฝึกสอนและเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ
15. สมาคมกีฬาโบว์ลิ่งแห่งประเทศไทยได้เหรียญรางวัลจากการแข่งขัน
ต่อกันที่สมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยค่ะ
1 เหรียญเงิน พร้อมทั้งได้รับเงินรางวัลรวมทั้งสิ้น
รับเหรียญรางวัลไปทั้งสิ้น
225,000 บาท
5 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดงค่ะนักกีฬาผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬา
16. สมาคมกีฬาปัญจศีลัตแห่งประเทศไทย ได้เหรียญรางวัลจากการแข่งขัน
ได้รับเงินรางวัลรวมเป็นเงินทั้งสิ้น
2 เหรียญทอง 2 เหรียญเงินกับ 4เหรียญทองแดง พร้อมทั้งได้รับเงินรางวัลรวมทั้งสิ้น 2,812,500 บาท
3,937,500 บาทค่ะ ก็ยังคงมีมาตรฐานที่ดีนะคะสมาคมเทควันโด 5 เหรียญทอง
17. สมาคมกีฬาเปตองแห่งประเทศไทย
4 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดงค่ะ
ได้เหรียญรางวัลจากเกมการแข่งขัน 4 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดง พร้อมทั้งได้เงินรางวัล
ต่อไปนะครับสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยครับ
รวมทั้งสิ้น 4,612,500 บาท
ได้รับเหรียญรางวัล จากการแข่งขัน 4 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดงนะครับ
18 สมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทย ได้รับเหรียญรางวัลจากเกมการแข่งขัน
นักกีฬาผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬาได้รับเงินรางวัล
3 เหรียญทอง 3 เหรียญเงินและ
รวมเป็น
3 เหรียญทองแดง พร้อมกับได้เงินรางวัลรวมทั้งสิ้น
7,312,500 บาทครับ
2,587,500 บาท 19 สมาคมกีฬาฟันดาบแห่งประเทศไทย ได้รับเหรียญรางวัลจากเกมการแข่งขัน 3 เหรียญเงินกับ 7 เหรียญทองแดง พร้อมทั้งได้รับเงินรางวัลทั้งสิ้น
สมาคมแห่งประเทศไทยมาต่อกันที่สมาคมกีฬาเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทยค่ะได้รับเหรียญรางวัลจากการแข่งขันคือ
3,262,500บาท 20 สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
4 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดงนะคะนักกีฬาผู้ฝึกสอน
ได้เหรียญรางวัลจากเกมการแข่งขัน 2 เหรียญทองกับ 2 เหรียญเงิน พร้อมทั้งได้เงินรางวัลรวมทั้งสิ้น
และสมาคมกีฬาได้รับเงินรางวัลรวมเป็นเงินทั้งสิ้น
21,840,000 บาท
6,300,000 บาทค่ะ
21 สมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย
ยอดเยี่ยมอีกสมาคมนะคะ4 เหรียญทองสำหรับกีฬาเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทยค่ะ
ได้รับเหรียญรางวัลจากเกมการแข่งขัน 3 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง รวมเป็นเงินทั้งสิ้น
ต่อไปนะครับสมาคมกีฬาบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยครับ
2,812,500 บาท 22 สมาคมกีฬามวยปล้ำแห่งประเทศไทย
ได้รับเหรียญรางวัลจากการแข่งขัน
ได้รับเหรียญรางวัลจากเกมการแข่งขัน
2 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดงนะครับ
5 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดง
นักกีฬาผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬาได้รับเงินรางวัลรวมเป็นเงินทั้งสิ้น
ได้รับเงินรางวัลทั้งสิ้น 1,687,500 บาท
4,860,000 บาทครับ
23 สมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทย ได้รับเหรียญรางวัลจากเกมการแข่งขัน 4 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง พร้อมทั้งได้รับเงินรางวัลรวมทั้งสิ้น 2,587,500 บาท
ต่อกันที่สมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยนะคะได้รับเหรียญรางวัลจากการแข่งขันคือ1เหรียญทอง8 เหรียญทองแดง
24 สมาคมกีฬายกน้ำหนักแห่งประเทศไทย ได้รับเงินรวมรางวัลนะครับทั้งสิ้น
นักกีฬาผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬาได้รับเงินรางวัลรวมเป็นเงินทั้งสิ้น
3,937,500 บาท 25 สมาคมกีฬายิงธนูแห่งประเทศไทย
1,462,500บาทค่ะ
ได้รับเหรียญรางวัล 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง ได้รับเงินรางวัล 3,090,000 บาท
สองสิทธิ์ชายนะคะ
26 สมาคมกีฬายิงปืนแห่งประเทศไทย
ชายหญิงค่ะ
ได้รับเหรียญรางวัล 3 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน
ลำดับต่อไปนะครับ สมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยครับ
10 เหรียญทองแดง ได้รับเงินรางวัลทั้งสิ้น
ได้รับเหรียญรางวัลจากการแข่งขัน4 เหรียญทอง
5,175,000 บาท
2 เหรียญเงินนะครับ
27 สมาคมกีฬายิมนาสติกแห่งประเทศไทย
นักกีฬาผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬาได้รับเงินรางวัลรวมเป็นเงินทั้งสิ้น
ได้รับเหรียญรางวัลจากเกมการแข่งขัน 3 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน
9,975,000 บาทครับ
3 เหรียญทองแดง พร้อมทั้งได้รับเงินรางวัลทั้งสิ้น
คุณหญิงปัทมานะคะมารับรางวัลด้วยตัวเองเลยท่านนายกสมาคมนะคะ
4,050,000 บาท 28 สมาคมกีฬายูโดแห่งประเทศไทย ได้รับเหรียญรางวัลจากเกมการแข่งขัน 1 เหรียญทอง
ก็ยังยอดเยี่ยมนะคะ 4เหรียญทองเลยค่ะ 2 เหรียญเงินค่ะในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์สำหรับสมาคมกีฬาแบดมินตันนะคะ
2 เหรียญเงิน 6 เหรียญทองแดง ได้รับเงินรางวัล 5,017,500 บาท
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะแล้วมาต่อกันที่สมาคมกีฬาโบว์ลิ่งแห่งประเทศไทยค่ะ
29 สมาคมกีฬายูยิสูแห่งประเทศไทย ได้รับเหรียญรางวัล
ได้รับเหรียญรางวัลในการแข่งขันครั้งนี้คือ1 เหรียญเงินนะคะนักกีฬาผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬา
1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง ได้เงินรางวัลทั้งสิ้น
ได้รับเงินรางวัลรวมเป็นเงินทั้งสิ้น
1,012,500 บาท
225,000 บาทค่ะ
30 สมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทย ได้รับเหรียญรางวัลจากเกมการแข่งขัน 3 เหรียญทอง 8 เหรียญเงิน 11 เหรียญทองแดง พร้อมทั้งได้รับเงินรางวัลรวมทั้งสิ้น
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
15,412,500 บาท 31 สมาคมกีฬาลีลาศแห่งประเทศไทย
ลำดับต่อไปนะครับสมาคมกีฬาปันจักสีลัตแห่งประเทศไทยนะครับ
ได้เหรียญรางวัลจากเกมการแข่งขัน 2 เหรียญทอง 6 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง
ได้รับเหรียญรางวัลจากการแข่งขัน 2เหรียญทอง2 เหรียญเงิน 4เหรียญทองแดงนะครับนักกีฬาผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬาได้รับเงินรางวัลรวมเป็นเงินทั้งสิ้น
พร้อมทั้งได้รับเงินรางวัลรวมทั้งสิ้น 5,400,000 บาทถ้วน 32 สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้รับเหรียญรางวัลจากเกมการแข่งขัน
2,812,500 บาทครับ
2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน พร้อมทั้งได้รับเงินรางวัลรวม 8,580,000 บาท 33 สมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทย
สมาคมต่อมานะคะสมาคมกีฬาเปตองแห่งประเทศไทยค่ะได้รับเหรียญรางวัลจากการแข่งขันคือ
ได้เหรียญรางวัล 4 เหรียญทอง 9 เหรียญเงิน 10 เหรียญทองแดง พร้อมทั้งได้รับเงินรางวัล
4เหรียญทอง2 เหรียญทองแดงนะคะนักกีฬาผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬา
8,100,000 บาท 34 สมาคมกีฬาโววินัมแห่งประเทศไทย
ได้รับเงินรางวัลรวมเป็นเงินทั้งสิ้น
ได้รับเหรียญรางวัลจากเกมการแข่งขัน 2 เหรียญเงิน
4,612,500 บาทค่ะ
3 เหรียญทองแดง พร้อมทั้งได้เงินรางวัล 900,000 บาท
สมาคมที่ผลงานยอดเยี่ยมนะคะ4เหรียญทองจากกีฬาเปตองค่ะ
35 สมาคมกีฬาวูซูแห่งประเทศไทยได้รับเหรียญรางวัล 1 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง ได้รับเงินรางวัล 450,000 บาท
ลำดับต่อไปนะครับสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยนะครับ
36 สมาคมกีฬาหมากรุกเชี่ยงฉีแห่งประเทศไทย
ได้รับเหรียญรางวัลจากการแข่งขัน
ได้รับเหรียญรางวัล 1 เหรียญทองแดง
3เหรียญทอง3 เหรียญเงิน 3เหรียญทองแดงนะครับ
ได้เงินรางวัล 225,000บาท
นักกีฬาผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬาได้รับเงินรางวัลรวมเป็นเงินทั้งสิ้น
37 สมาคมกีฬาหมากรุก สากลแห่งประเทศไทยได้เหรียญรางวัลจากเกมการแข่งขัน
2,587,500บาทครับ
1 เหรียญทอง
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
พร้อมกับได้เงินรางวัลไปทั้งสิ้น 225,000 บาท 38 สมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยได้รับเหรียญรางวัลจากเกมการแข่งขัน
และมาต่อกันที่สมาคมกีฬาฟันดาบแห่งประเทศไทยค่ะได้รับเหรียญรางวัลจากการแข่งขันคือ 3 เหรียญเงิน7เหรียญทองแดงนะคะโดยนักกีฬาผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬา
2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง ได้รับเงินรางวัล 7,620,000บาท 39สมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทย
ได้รับเงินรางวัลรวมเป็นเงินทั้งสิ้น
ได้เหรียญรางวัลจากเกมการแข่งขัน 2 เหรียญเงินกับ 1 เหรียญทองแดง ได้รับเงินรางวัล
3,262,500 บาทค่ะ
7,770,000 บาท สำหรับการจัดงานเลี้ยงฉลองในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการแสดงความยินดีให้กับนักกีฬาผู้เข้าร่วมทำการแข่งขัน เจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนตลอดจนมอบรางวัล
ลำดับต่อไปนะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับได้รับเหรียญรางวัลจากการแข่งขัน 2 เหรียญทอง2 เหรียญเงินนะครับ
รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 207,030,000บาท ให้กับนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่
นักกีฬาผู้ฝึกสอนและสมาคมกีฬาได้รับเงินรางวัลรวมเป็นเงินทั้งสิ้น
31 ที่เวียดนาม ซึ่ง จะ ทำการแข่งขันเมื่อวันที่
21,840,000 บาทครับ
12-23 พฤษภาคม ปี 2565 ที่ผ่านมา
เป็นอีกสมาคมที่คนไทยทั้งประเทศเอาใจช่วยกันมากๆนะคะสำหรับกีฬาฟุตบอลค่ะแล้วก็2 เหรียญทอง 2เหรียญเงินนะคะก็
มีนักกีฬาทีมชาติไทยเข้าร่วมทำการแข่งขันจำนวน 871คน ทำผลงานเป็นอันดับที่ 2จากประเทศที่เข้าร่วมทำการแข่งขัน
เรียกว่าต้อง
11 ประเทศ
เอาใจช่วยกันต่อไปนะคะสำหรับกีฬาฟุตบอลแล้วก็อีกหลายๆสมาคมกีฬาเลยนะคะ
ได้ 92 เหรียญทอง 102 เหรียญเงิน และ 138 เหรียญทองแดง
และมาต่อกันที่สมาคมกีฬา
มาต่อกันที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณครับประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยได้ยกย่องครับทีมลูกตบสาวไทยครับหลังจากที่คว้าตั๋วเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายครั้งแรกในประวัติศาสตร์สร้างชื่อเสียงไปทั่วโลกพร้อมกับมอบกำลังใจครับ ในการแข่งขันนะครับในรอบสุดท้ายด้วย เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับเวลา 17 นาฬิกา นายสมพรใช้บางอย่างนะครับนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย นำนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพร้อมคณะโดยมีโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล น้องชมพู่พรพันธ์เกิดปาดหัวหน้าทีมครับได้เข้าพบพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีครับในฐานะประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยณห้องรับรอง1ตึกบัญชาการ1ทำเนียบรัฐบาล ภายใต้มาตรการการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัด สำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดนี้ครับเพิ่งเดินทางกลับมาจากการทำศึกเนชั่นลีกครับ 2022 ครับที่ประเทศบัลแกเรียสนามที่ 3 โดยทีมชาติไทยครับได้ทำผลงานด้วยอย่างยอดเยี่ยมโดยสามารถผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ของเกมการแข่งขัน โดยนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับ จะเดินทางนะครับไปร่วมทำการแข่งขันต่อที่กรุงอังการาประเทศตุรกี ในวันที่ 13-17 กรกฎาคมนี้ โดยมีประเทศที่เข้ารอบ 8 ทีมได้แก่สหรัฐอเมริกา บราซิล อิตาลี ญี่ปุ่น เซอร์เบีย จีน ตุรกี ไทย ซึ่งทางท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับได้กล่าวแสดงความชื่นชมและยกย่องนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยพร้อมทีมสตาฟโค้ชครับที่ได้ทุ่มเทการฝึกซ้อมและการแข่งขันในรายการเนชั่นลีก 2022 ซึ่งทางท่านพลเอกประวิตรนะครับได้ชมเกมการถ่ายทอดสดการแข่งขันทุกนัด และมีความประทับใจร่วมเชียร์นักกีฬาที่ได้แข่งขันกันอย่างสนุกตื่นเต้น นักกีฬามีจิตใจมีความมุ่งมั่นต่อสู้ในเกมการแข่งขันอย่างไม่ย่อท้อและเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ระหว่างการแข่งขันแม้นักกีฬาของไทยครับจะมีสภาพร่างกายที่เล็กกว่าคู่ต่อสู้ อยากเห็นได้ชัดนะครับที่สำคัญครับทีมชาติไทยได้สร้างปรากฏการณ์ที่ทำให้คนทั่วโลกได้รู้จัก ได้เห็นศักยภาพของนักกีฬาไทยที่มีการพัฒนาการสูงมากขึ้น และมีระดับใกล้เคียงกับประเทศมือวางระดับต้นๆของโลก ซึ่งเป็นผลมาจากนโยบายการใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ผ่านมาอย่าง เห็นได้ชัดเจน พลเอกประวิตรนะครับยังได้มอบของที่ระลึกพร้อมกล่าวขอบคุณนักกีฬาสตาฟโค้ช และสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยและทำให้คนไทยทั้งประเทศมีความสุข และมีความภาคภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย จากการที่ทีมไทยครับสามารถผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จพร้อมกล่าวให้คำ กำลังใจนะครับขอให้นักกีฬานั้นประสบความสำเร็จของเกมการแข่งขันในรอบสุดท้ายที่จะมีขึ้นและเอาชนะคู่ต่อสู้ ผ่านเข้าไปรอบลึกๆได้เช่นกัน ครับนี่คือความเคลื่อนไหวของกีฬาในวันนี้ครับซึ่งเดี๋ยวกลับไปพบกับพี่ดำอ่อนนุชกันครับ